สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้เรามีสิ่งดีๆ จะมานำเสนอให้ทุกคนฟังกันค่ะ รอบๆตัวเรานั้นล้วนมีแต่ฝุ่นละอองและมลพิษต่างๆ มากมาย แถมยังมีไวรัสโคโรนาตัวร้ายอีกด้วย Hello, we are from Primary three. Have you realized how much pollution is around us? And what about COVID nineteen too? Oh no!
แต่เราก็ป้องกันได้ไม่ยากเลย ใส่แมสเป็นประจำก็จะช่วยป้องกันในเบื้องต้นได้นะคะ They are not that hard to find out. Just wear the mask frequently and you should be fine.
วันนี้เรามีแมสชนิดต่างๆ มาแนะนำทุกคนฟังกันค่ะ
Yes, that's why we are going to tell you about different types of masks.
แบบที่หนึ่งนะคะ หน้ากากอนามัยทางแพทย์ หน้ากากแบบนี้จะช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสจากคนสู่คนได้ และยังสามารถป้องกันฝุ่นและเกสรดอกไม้ได้
First, there is a medical mask. This type of mask help protect you from respiratory disease. It keeps bacteria and viruses away. Oh, it also keeps the dust and pollen away as well.
แบบที่สอง หน้ากากอนามัยแบบคาร์บอน หรือหน้ากากอนามัยสีดำ หน้ากากแบบนี้มีคุณสมบัติไม่ต่างจากหน้ากากทางการแพทย์ แต่มีความพิเศษมากขึ้นมาเพราะมีชั้นคาร์บอนไว้กรองกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้
Second, there is a carbon mask. It helps on the purpose of a medical mask, but with a carbon filter, it will prevent you from smell things.
แมสแบบที่สาม หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากแบบนี้ช่วยป้องกันเชื้อโรคขนาดเล็กมาก ๆ สามารถป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีมาก ๆ
Third, Mask N ninety-five help you from P M two point five.
แบบที่สี่ หน้ากากผ้า สามารถป้องกันฝุ่นละอองและน้ำลายจากการไอหรือจามได้ แต่ไม่สามารถป้องกันฝุ่นละอองและเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กได้
For the dark cloth mask, it's good for preventing dust and droplets. However, it cannot protect you from microparticles.
แบบที่ห้า หน้ากากอนามัยแบบฟองน้ำ หน้ากากแบบนี้สามารถซักทำความสะอาดได้แห้งเร็ว สามารถพับเก็บได้ไม่ยับ สามารถคืนรูปเดิมได้ไม่เสียทรง สามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กและเกสรดอกไม้ได้ค่ะ
Lastly, there is a spongy mask. It can be washed and reused. It can protect you from smell, dust and pollen.
ในเมื่อทุกคนรู้ประโยชน์ของแมสชนิดต่างๆ แล้วมาเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์กันนะคะ ใส่แมสเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ
Now you know the different types of masks. Make sure to pick the right one. Don't forget to wear masks for all good health.
ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Thank you for watching and listening. บ๊ายบาย อยากเล่นน้ำค่ะ